โอเคครับผมก็กราบสวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผมกลับมาอยู่ในเกม PUBG LITE อีกเช่นเคยนะซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับน้องเว็บ โอเคนะครับผมวันนี้เราจะไปสุ่มทีมอีกเช่นเคยในโหมด FPP เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรอดูเลยดีกว่านะครับ ไป
ไม่ใช่เว้ยเป็นเพราะผมกินทองหยอดมากเกินไปอ่ะ
เกี่ยวด้วยเหรอ เอ้ย
มันแสบคอไงพี่ มันหวาน
มีคนปะเนี่ย ไม่มีอยู่อ่ะ ว่าจะไม่มี ฟ้าสลัวปะ เฮ้ยลงกระดังเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไอ้ลงกระดังนะ
ยิงยับเลยยิงยับเลย
เบอร์3เล่นเก่งปะ
ไม่เก่งครับเพิ่งหัดเล่น
โอ้ย ชิบหาย
แคนบุรีรัมย์แคนบุรีรัมย์
อะไรนะ
บุรีรัมย์บุรีรัมย์อยู่ในเจ็ด
อ๋อวันนี้แข่งวันสุดท้ายแล้วนี่
ใช่ใช่
ไอ้แชมป์แชมป์แชมป์
พี่ผม คนบุรีรัมย์
ไอ้จริงๆบุรีรัมย์เขากำลังจะได้แชมป์นะถ้า4เกมทำได้ดีนะ ถ้าทำได้ดีนะ เฮ้ยเรามากับ FC บุรีรัมย์ว่ะเอ้ย
บุรีรัมย์นี่ก็เล่นเก่งอยู่นะ
ได้เรื่องอยู่โคเนซี่เอ็ดดี้โอ้ยแต่ปื้มนี่สุดยอดเลยโนด้า ไป PUBG Mobile เขามีแบบ เครื่องอาวุธปืนเลยนะ พัดลมใครวะ
จะมีของใครอ่ะพี่
ของกูเนี่ย ของมึงอะ
ของผมไหม
โอ้ยแบบ แต่พูดถึงเรา เฮ้ยดังเหมือนกันนะเนี่ยพัดลม <laughs> ดังเหมือนกันนะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยอ่ะ
<laughs> ถ้ากูบอกว่าดังนี่คือมันดังจริงๆนะเว้ยแบบ ไม่เอาปืนเขียวดีกว่า
เป็นไงแล้วอ่ะพี่
เออหายแล้ว อุ้ย AK ว่ะ ยังไม่เจอกระเป๋าเลยอะ งานฟาร์มอะงานฟาร์ม มีแต่บอทละมั้งว่าเนี่ยแต่เมื่อกี้เห็นคนอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าไปลงไหนนะ เราต้องแชมป์นะแชมป์นะรอบนี้เราต้องแชมป์นะ
เอ้ย แชมป์เลย เอ้ยผมมีคูณแปดสองอันเลยอะ
เก็บไว้เก็บไว้ ยังหาของไม่ได้เลย ลองเป็น PUBG Mobile ดิตรงนี้แบบแรงมากเลยนะ <laughs> นี่ลงมามันจะฟูแล้วเนี่ย เฮ้ยเบอร์ริวว่ะ เอาว่ะ ก็ M4 อ่ะ ได้ระเบิดกู เก็บมา2ลูกอ๋อโอเค
มีผมมีทั้งคูณแปดคูณหกเลย
ไม่เจอปืนเลยเอ้ยไม่เจอเออใช่ไม่เจอปืน ถูกแล้วเชี่ย
เอ้ย
เฮ้ยเพื่อนยังเอาแล้วว่ะ เฮ้ย
เอ้ยเอาวะ
สุดยอดไปเลย
บอลครับบอล
บอดแน่ๆ ไม่เจอปืนเลยวะ
เอ้ยผมมีคาอยู่นะ
ไม่เดี๋ยวปืนคอเลย
เป็นคอไม่เจอเลย
อะไรวะเนี่ย นายเบอร์3อ่ะนายเจอปืนคอบ้างปะ
ไม่เห็นครับไม่เจอ
เฮ้ยใครแม่งมีสกาลายด้วยวะ โอ้กูตาลาย กูกินยามาแล้วกูตาลาย
เอ้ยผมก็กินยามาเหมือนกัน <coughs>
ทำไมพวกมึงเจอบอทกันดีจังวะกูไม่เห็นเจอเลยวะ
โอ้คูณแปดแบบเยอะเยอะมากเลย
ไม่เจอปืนเลยเนี่ยเดินหาปืนอยู่ เนี่ยลูกซอง โอ้ย ไม่เจอปืน ไม่เจอปืนจริงๆนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
ผมเจอแต่คา
โอ้เสียงแบบยังลั่นอ่ะ เอ้ยเบอร์หนึ่งมันยังเอาเลยว่ะ ใครมี SLR วะ
มีไง
เหี้ย กูยังไม่เจอใครเลยอะ คิด ไม่คิดอ๋อไม่ใช่โฮโล
เออ เออกดผิด
ไหนวะ
อืมปืนยังดีดเลย
ไม่เจอใครเลย
อ้าว
เอา ไอเว็บ
อะไรวะ
คนเหรอ อยู่ไหนอะ
ที่ผมโดนบ่อนยิงตายอ่ะ
อ๋อเห็นละ ไปช่วยก่อนละ อ้าวไอเฮียต้องก้มด้วยเหรอ
ยังยิงใครไม่โดนเลย
<laughs> สลุนขนาดนั้นเลย อุ้ยปืนดีจังเลยอ่ะ มันลูดมึง ตายเลยนะเนี่ย
ผมโผล่ไปจ้าเอแป๊บเดียวเองตายละ
แล้วเอาคูณ6ไหมพี่ไหม
เอาผมทิ้งไปแล้วอะเหลือแต่คูณแปด
เอามา ปืนยังไม่มีหรอกหาเก็บไว้ก่อน เฮ้ยทำไมปืนมันดีขนาดนี้วะ <laughs> เล่นเหมือนคนเล่นไม่เป็นเลยวะ เพื่อนขับรถมารับแล้ว เพื่อนขับรถมารับแล้ว เฮ้ย มันบอกว่ามันเล่นไม่เป็นนะแต่มัน ดูมีสกินปืนหมดเลยเว้ย
อืม
เอาวะเฮ้ย
เอ้ย นั้นเลย ก็ยิงไม่ทัน
อุ้ยเหินเป็นลิงเลยอ่ะ โอ้ไม่มีปืนเลยอ่ะ เฮ้ย ออกมาแล้ว เอา ปั๊มยาไม่ได้ด้วย วาด อย่าไปฆ่าใครเลยอ่ะ เฮ้ย
นะ
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน บอลมันยิงแม่นยังวะ อุ้ยไม่ได้ยิงใครจริงๆนะเนี่ย0 คิวเลย อ๋อ M24 ไป ใช้ M24 ก็ได้วะ อยากได้ปืนคอมากกว่านะ ไม่มีเลยวะ ไม่มีเลยวะ ไม่มีคนเลยอ่ะ น่าจะท้ายๆวงหรอมั้ง มีรถดับ เฮ้ยคน หนึ่งนัด บ้านหน้าเลย อุ้ยคมจังเลย บ้านหน้ามีนะ ตัวหนึ่ง
แบบได้ยินแบบเป็นเสียงแบบไฟออกเลยอะ
ปาดกูยิงไม่โดนเลย โอ้ยมีเป็นคอมินิอีก เล่นมินิได้ป่ะ เบอร์หนึ่งยังคมเลยวะเฮ้ย เราเล่นไม่เป็นแน่ เราเล่นไปแล้วเมื่อไหร่
ตา
เฮ้ย
ผมลายไปแล้ว
มี flare กันวะ ตาลายเลยอย่างนั้นเลย <laughs> เว็บมี flare กันข้างหน้า เว็บ
เอาลงไปยังไงวะ เฮ้ย เอา
แม่งคนยืนเยอะแยะยิงกูเฉย เฮ้ย flare กันข้างหน้า นาย flare กันข้างหน้าครับ
ไปยิงมัน
ไปขึ้นรถคันไหนวะ โอ้โห เฮ้ยไปเหยียบตีนใคร
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วแข่งกันมา
โอ้มึงทิ้งกูเลยเช่บ้านหลังหน้าอะไรมั้ง
เออกลางเดินเลยวะ
เฮ้ย
นี่ไง
วิ่งเข้าบ้านแล้วโอ้ยสองนัดโดนสองนัดอ่ะ
ยังไม่เห็นคนเลยอ๋อเห็นละ
อุ้ย
ไปใครวิ่งตัดหน้าวะ
กูดาว
หมดแตก
ซากแล้วอ่ะตรงตัวประตูบ้านน่ะ
มันได้ชุดไปอ่ะชุดเขียวๆอ่ะชุดทางอ่ะ พ่อมันยิงหนังตอนเมื่อกี้นะตายแล้วโดนไปสองนัด
อุ้ย
เอ้ยโดนนะไม่ล้มอ่ะ
คมนะคมนะ
เบอร์หนึ่งกลับขึ้นมาดีกว่ามั้ง ไม่น่า work อ่ะ พี่
ไปชาร์จเลยดีกว่า เอ้ยผมไม่มีชุดปฐมพยาบาลกันเหรออ๋อก็มีเนี่ย กดแล้วมันไม่ฮิวให้อะ
นี่มันศึกคูณ8
เอ้ย โอ้โหอย่างแม่นเลย
หน้าต่างไหนวะ มองไม่เห็น
เอาวงดีกว่ามั้ง
ตัดล้อมันดิมีรถปะ
ดักมันเลยไปดักมันเลยไปดักตรงสะพาน <laughs>
ปะ
Number one
เอา
มี smoke เลยอ่ะ ผมว่าแล้วไปตรงนั้นไม่ได้ ไม่มี smoke เลยอ่ะ
อุ้ยแม่นจัด
Smoke, smoke, smoke. Help me, help me.
No smoke no smoke
No no smoke no smoke
ไม่มี
เอ้ยหลังยิง
I have one smoke. I have one.
เดี๋ยว
มันมี
ผมมีแต่
smoke
ผมมีแต่ระเบิดไฟอะเอาไหมล่ะ
จะเก็บไปเก็บของมันอยู่มันมีบอกมันมีอยู่ เดินเฉียวเฉียนเฉียว
แต่ถ้ามัน ยิงมามันยิง
ผมยังไม่เห็นเลยอะ
มันไม่ดับ
I have one smoke này.
ไม่มีสโมกไง ชิบหาย
แต่มันยิงแบบกวนตีนยิงแบบกวนตีนโคตรเลยอะ
ไม่ได้มันช่วยไม่ได้ มันก็ยิงรุมยิงอยู่อะตายทั้งสองคนอะไปกันนอกอะ
ไอเว็บไม่ไหววะ
ไปเราไปดักกันดีกว่า
ไปดีกว่าเข้าวงดีกว่า ไม่มีอะไรเลย
ไอ้ขับอ่ะ
เพื่อนไปไหนอะอ๋อเอารถอีกคันหนึ่ง
เพื่อนเอารถ เพื่อนเอารถอีกคันไป วงไหนวะวงล่างเหรอ
ฝั่งนู้นอะ ไปด้วย
เกาะกูหมดแล้วนะแบบ
ผมก็หมดเหมือนกัน
คือเกาะแตกไปแล้วอะ
แตกละเอียดเลยอะ
ไม่มีเกาะแล้วอะ เฮ้ย อุ้ย
ใครยิงวะ
เฮ้ย แป๊บนึงนะ อุ้ย
มันมากันแล้วเหรอ
ยังไม่เห็นนะ
ยังนี่ ไปพี่ไปต่อดีกว่า
ไป มีรถปะเนี่ย
เฮ้ยไปดีกว่าเว้ยไป
<laughs>
น่าจะ เฮ้ยมันมา
ไปเลยพี่เข้าวงดีกว่า
หลังรถนี่นะเว็บ
ได้ได้ เอาเรือหรือเปล่า
น่าจะ ดูเรือไป
ด้านล่างมีคนนะ
ไหนวะ
แม่งหันมามองผมแล้วนะเนี่ยวิ่งต่อ
มองไม่เห็นหรอ มองไม่เห็นเลย
ไปพี่เก็บหาเก็บของดีกว่า
วงมันจะสุดท้ายแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
เอา
เอาโดนทับซ้ำพี่เฮ้ย
เอา
เอา
ไอ้เหี้ย
อะไร
อะไรอ่ะ ไม่ขึ้นรถมาแล้ว
พี่อะรีบเกินไปหรือเปล่า
อ๋อ โอ้กูกำลังถอยเลยเหี้ยเออ
ยังไม่ทันได้ขึ้นเลย
ไปเพื่อนไปไปไป
ไม่มียาให้ปั๊มแล้วนะ
ไอ้ฟาร์มสบอ
ไประวังคน
เอ้ย อ๋อ
โอ้ยยิงไม่เคยขึ้นคิวเลยว่ะ อ่ะ
อย่าพึ่งนะ <laughs> ทับผมอีกนะ
อ่ะ เปลี่ยนปืนไม่ได้เลยครับ เอากูถือปืน
<laughs> ถือปืนขับรถว่ะ
เอ้ยเกม
<laughs> เอ้ยอย่างเอาอะ
อ่ะยิงไม่ได้สัตว์
ถือปืนขับรถว่ะ
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนปืนไม่ได้ โอ้ยอ่ะ
เอาโอ้โหเลือดรถอีกเยอะ เอาเอา
เฮ้ยมันไม่ขนาด
เอ้ยพี่
ไม่ขนาดถือปืนขับรถอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเปลี่ยนปืนไม่ได้ เปลี่ยนปืนไม่ได้ของจริง
พี่ต้องล้มก่อนเว้ย
<laughs>
จริงๆนะ
ลองนี้
ยังไงให้มันเจ็บน้อยที่สุดอะ
กู โอ้ยยักษ์เสื้อกูหายเลย
<laughs>
สัตว์
ผมก็ไม่มีเสื้อไป
โอ้
อ่ะ
เฮ้ยมันจะถือปืนอยู่เลย
<laughs>
บางอะไรเนี่ย โอ้โหเชค
เฮ้ยจับตรง ไม่มีเสื้อว่ะ อืม
มียา นี่เสื้อ เฮ้ย
ไม่มีปืนเคาะด้วย
เหลืออยู่สองตัวนั้นละมั้งเว็บเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห อย่างแม่นสโมกพี่
ผมไม่มีใครมาหากู
กำลังเปลี่ยนปืนเลย
มันมารอนานแล้วแหละ ไอ้ลงนอนอ่ะ
ใช่อ่ะลงนอนอ่ะ
น่าจะลงนอน
ทำไมผมรู้สึกเหมือนอ๋อเฮละเฮละเฮละวิ่งมาละวิ่งมาละมาด้านหน้าละ
อ๋อเห็นไรแล้ว
ผมขอสโมกก่อนได้ไหม
อะไร
โอ้เปลี่ยนปืนไม่ได้เว็บ ซากละ ชุดพรางซาก
ตรงไหน
หลังสังกะสีอะ ตรงนี้ตรงนี้ หลังรถนี้ตรงไฮไลท์อะ
มาชัด
ไฮไลท์ไฮไลท์เขียวไฮไลท์เขียวซากเลย
อะไรเขียวอะ
อุ้ย
โคตรแม่นอ่ะ
กูเปลี่ยนปืนไม่ได้มันบั๊ก เอ้ย
กดเข้ากระเป๋าแป๊บนึงแล้วก็ออกมาได้
ก็กดไม่ได้ไง
ไหนวะ อ๋อเห็นละ
ได้อยู่ที่อยู่ ระวังเราไม่สองตัวสองตัวสองตัว
เหี้ย
มันเปลี่ยนปืนไม่ได้เฮีย คุยเกมคุย ไอ้สัสเอ้ยอย่างกาวเลยอ่ะ
ไอ้ ที่สองก็เหมือนที่หนึ่งแหละพี่
<laughs>